คุณโบลิ่งนะครับสำหรับดอกกุหลาบที่ส่งมาให้นะครับว้าวเยอะมากเลยขอบคุณฮะ เตะกี่โมงคะ คิดว่า4 ทุ่มครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ4 ทุ่มครับ Hey boy. Hey big boy. Big boy. ไม่ไหวอ่ะอวดลูกชายต้องอวดให้ครบใช่ไหม พี่นิง พี่นิงเองครับ นินมาแล้ว หลายๆคนสงสัยนะฮะว่านินรู้ตัวหรือยังนะครับ ว่านินกำลังจะมีเมีย นะฮะก็ นินยังไม่รู้หรอก เดี๋ยวไว้เซอร์ไพรส์นิน นินหลวมตัวตื่นป้าปิ๊บก็ว่าไปนะฮะว้าวสวัสดี44 45คนนะครับที่เข้ามานะฮะ ก็ใครเข้ามาไม่รู้จักนะครับผมไม่รู้จักกันกับผมก็คชานนทนันนะฮะแมวผมชื่อ ยานินนะครับ อีกตัวหนึ่งชื่อคริสปินครับ ผมไม่ชอบเพลงเหรอลูก นินนินป้าปิ๊บมีอะไรจะบอก ป้าปิ๊บครับเป็นนินนินหน่อยได้ไหมครับป้าปิ๊บเป็นนินนินหน่อยนะครับ เดี๋ยวนินนินมีเมียนินนินต้องเตรียมบ้านอีกครับป้าปิ๊บครับ ไปแล้วหมูครับ สวัสดีนุ้ยสวัสดีนะครับ ไปนอนเถอะลูก พี่นินไปแล้วนะครับทุกคน Hey night night everyone night night ไป ขึ้นไปนอนบนเตียงนะครับลูก วู้ วันนี้อยากร้องเพลงไหมครับ ไม่มีกีตาร์ครับ ต้องได้กีตาร์ครับ ถ้ามีกีตาร์ร้องเพลงได้ ถ้าไม่มีกีตาร์ร้องเพลงไม่ได้เลยครับ พี่คชาหนาวเหรอ ในห้องมันเย็นไง ในห้องมันเย็น เราร้อนแทนในห้องเย็นครับผม ไม่ต้องห่วงนะ อ๋อ หมายถึงเราเนี่ยร้อน ส่วนบ้านเราตุ๊กแกกำลังร้อง ว้าย สวัสดีคุณ Apple ครับ Apple yeah Apple สวัสดีครับ